CM Punk ขอหยุด John Cena ชนะ Rumble พี่ Finn โดน Priest กระทืบยับ Lyra แชมป์อินเตอร์หญิงคนแรก และการมาพร้อมดราม่าของ Penta Zero Miedo สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของ Monday Night Raw ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลากหลายเรื่องราวเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ สามารถดูย้อนได้ครับใน Netflix นะ ก็ลงไว้แล้ว เพราะว่าเขาก็ไลฟ์สดใช่ไหมแล้วก็ให้ดูต่อทันทีเผื่อใครอยากดูก็ไปย้อนดูได้แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะคุยเจาะลึกถึงเรื่องราวต่างๆ ครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ทั้ง CM Punk ประกาศว่าจะหยุด John Cena ใน Rumble ไหนจะมีประเด็นระหว่างอ่าเซธและก็ดรูใช่ไหมแล้วก็โรมันนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะแยะมากมายในช่วงเปิดรายการแล้วก็จะมีเรื่องราวดราม่าของเพนต้านะที่เดบิวต์วันนี้แต่ว่าแอบมีดราม่าแต่ดราม่านั้นคืออะไรเดี๋ยวติดตามมาในคลิปนี้เพื่อนๆครับคิดเห็นอะไรกับเรื่องราวนี้สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับเราเริ่มครับจากเรื่องราวของพี่พังนะฮะโอ้แน่นอนสัปดาห์ที่แล้วชนะในคู่เอกของศึก Raw ตอนแรกทาง Netflix มาอย่างยิ่งใหญ่กับการเอาชนะเซธฟริกกินรอลินนะฮะพี่พังก็เลยมาโม้สักหน่อยเออนะฮะบอกว่าได้ดูอาทิตย์ที่แล้วเปล่าน้องๆเออศึก Raw ทาง Netflix อ่ะใช่ไหม Straight Edge Superstar เนี่ยเอาชนะ The Messiah Seth Rollins โอ้นะตอนนี้เนี่ย CM Punk เนี่ยมีหลายสิ่งที่เขารู้สึกสนใจแต่ไม่ใช่เซธ รอลลินแน่นอนโอ้พูดให้ฟังก่อนอย่างปีก่อนเนี่ยพี่พังนะนะน้องๆนะกลับมาปล้ำเนี่ยออกทีวี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษอืมแต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดดันบาดเจ็บไตรเซปแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นจะเอายังไงต่อไม่ชนะ Rumble ไม่พอยังรู้สึกว่าความฝันของตัวเองนั้นห่างไกลไปเรื่อยๆบางทีก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เออนะแต่โอเคกลับมาได้พี่พังเนี่ยกลับมาได้แล้วน้องๆนะแต่พูดถึงการกลับมาการ comeback กลับมามีไอ้คนนึงเนี่ยมันชอบพูดว่า you can't see me เออไอ้จอห์นซีน่านะเฮ้ยเพื่อนฉันเห็นแกมาตลอดเลยเว้ยเออซีน่าเนี่ยมันประกาศเนี่ยขึ้นปล้ำ Royal Rumble ใช่ไหมบอกให้พี่พังก็ปล้ำเหมือนกันน้องๆนะพี่เนี่ยจะขึ้นปล้ำใน Rumble สองพันยี่สิบห้าเออและจะโยนคนอื่นออกจากเวทีให้หมดจากนั้นพี่พังจะเป็นผู้ชนะแล้วทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงของพี่ Cult of Personality แต่เพลงที่เปิดมาดันเป็นเพลงของเซธ รอลลินส์ที่โผล่ออกมาครับเซธก็ออกมาพูดคุยกับ CM Punk หลังจากพ่ายแพ้ในสัปดาห์ที่แล้วเซธเนี่ยบอกว่าไม่ว่าฉันเนี่ยจะแพ้หรือจะชนะหรือเสมอเนี่ยฉันบอกเลยว่าจะมาที่ Raw ในวันนี้ ถ้าฉันไม่มาฉันคงเป็นเหมือนแกมากกว่าใช่ไหมล่ะเออก็มีการแซะกันเล็กน้อยนะพังก็ตอบกลับว่าเออแต่ถ้าเหมือนกูนี่กูชนะนะเออชนะนะเนี่ย เซธก็ตอบกลับว่าเออขอเป็นตัวเองดีกว่าเป็นคนแบบมึงเออนะคือแพ้มาเยอะแหละในบิ๊กแมตช์แมตช์ชิงแชมป์หรือคู่เอกและโซเมเนีย แต่ปีที่แล้วเนี่ย อ่ะหรือหรือแต่อ่าวีคที่แล้วเนี่ย นะคือความพ่ายแพ้ที่หนักที่สุดและในชีวิตของเซธ โรลลินส์ เพราะว่าไม่เคยรู้สึกผิดหวังในตัวเองมาขนาดนี้ มันมีแค่สิ่งเดียว ที่ทำได้จากนี้คือการทำลายความฝันของ CMPunk โยนความฝันของ CMPunk ลงชักโครกไปซะ สุดท้าย CMPunk จะไม่ชนะ Royal Rumble เพราะเซธ โรลลินนี่แหละจะเป็นผู้ชนะ พังก็ตอบกลับบอกว่าเออคือฉันที่ฉันเห็นเนี่ยฉันก็เห็นแต่คนที่พุ่งตรงอ่ะมีปัญญาจับโกดฉันใช่ไหมล่ะแล้วก็หาทางที่มันง่ายกว่าก็เลยอยากจะโยนฉันข้ามเชือกคนอย่างแกเนี่ยเออแต่พูดยังไม่ทันขาดคำจบปั๊บคนที่ออกมาอีกคนก็คือดรูแม็กอินไตดรูเนี่ยออกมาคุยเนี่ยบอกว่า อ่าบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะล้อมรอบตัวแกนะไอ้พังไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล เออฉันมาวันนี้ฉันพูดกับเซธ แกสองคนเนี่ยควรมองกันเอาไว้นะเพราะว่าสองคนเนี่ยรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกันเหลือเกิน แค่ไอ้พังเนี่ยมันยอมรับว่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเหี้ย ส่วนเซธ แกน่ะทำตัวเหมือนกับหัวหน้า เออใช่ไหมแต่ว่าดีแต่ปากทำจริงไม่ได้เรื่อง เออแกก็เคยพูดว่าไม่อยากให้โรมันเนี่ยกลับมากลับคืนสู่อำนาจถูกไหมกลับมาเป็นแชมป์ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฉันจัดการกับเจอูโซ แล้วแกทำอะไรอยู่ นะมัวแต่สนใจแมตช์ของตัวเอง หนักกว่านั้นคือสนใจแมตช์ตัวเองแถมมึงยังแพ้อีกไอ้เซธ แกเนี่ยมันงี่เง่าเหลือเกิน นะแล้วก็พูดกันไปส่วนก็เถียงกันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างแบบอยากจะซัดกันอ่ะเพราะพังก็ทนไม่ไหวแล้วอ่ะคือมันอยู่บนเวทีกับเซธใช่ไหมพังกับเซธไอ้ข้างล่างก็มีดรู ไอ้พังบอกว่าอ่ะพวกมึงสองตัวมาใครอยากซัดมาเลยกูโยนไม้ทิ้งแล้วมามาซัดกันหน่อยดีกว่าไอ้เซธก็อ้าวได้สิถอดทรงถอดเสื้อดรูเนี่ยทำท่าเหมือนอยากจะซัดเดินเข้าไปตรงเวทีแต่ยังไม่ทันไรก็ถอยออกมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยนะไม่ได้เรื่องไอ้โรมันเนี่ยมันกำลังเล่นเกมของตัวเองอยู่ นะ และฉันเนี่ย ก็ต้องทำเพื่อตัวเอง และทางเดียวเนี่ยที่จะขวางทางโรมันเรนส์ได้เนี่ย ก็คือแน่นอน เดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่ที่มึงประกาศเอาไว้ เพราะว่า Drew McIntyre ก็จะขึ้นปล้ำใน Royal Rumble เหมือนกัน นะครับตามนี้นี่คือช่วงเปิดรายการของศึก Raw สัปดาห์นี้ ก็จะโยงกันวุ่นวายหน่อยใช่ไหมอ่าเพราะว่า CM Punk อ่าไม่สนใจเซตแล้วอ่ะจะไปอัดซีน่าอ่าจะนู่นนี่นั่นจะชนะ Rumble ส่วนไอเซตยังคงเรียกว่ามีปัญหากับ CM Punk อยู่อ่าแต่ก็จะไปขวางพังด้วยการชนะ Rumble เช่นกัน ขณะที่ดรูแมคอินไตร์ นะมา จะขัดขวางอ่าพูดเตือนสติเซต นิดนึงเรื่องโรมันอ่าแต่ดรูก็จะขวางโรมันใน Rumble เช่นกัน อะไรประมาณในช่วงเปิดรายการ คือข้อเสียช่วงเปิดวันนี้ก็คือว่ามันไม่ได้เชื่อมให้คุณดูต่อเนื้อไหมปกติช่วงเปิดรายการมันจะต้องแบบ อ่าเชื่อมทั้งเรื่องเนื้อเรื่องใหญ่และเนื้อเรื่องรองใช่ไหมที่จะเล่าในรายการนี้ในตอนนี้เออเพื่อคนติดตามต่อแต่วันเนี้ยมันเหมือนแบบ อยู่ดีก็ผุบขึ้นมา แล้วก็ไอ้โปรโมท Rumble ไอ้พวกนี้สามคนปล้ำ Rumble นะอะไรเงี้ยแค่นั้นเออก็แบบก็งงๆหน่อย ตามนี้ อันนี้คือช่วงเปิดรายการ แล้วก็มันก็จะมีเชื่อมเอาไว้เพื่อต่อสัปดาห์หน้า ซึ่งถ้าผมเป็นคนดูในสนามก็คงเซ็งนะเพราะ มึงเหมือนจะปูบกกันแล้วเออเหมือนจะปล้ำวันนี้ใช่ไหมแต่ก็ปล้ำอาทิตย์หน้ารอไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เออตามนี้อ่ะ แต่ก่อนจะไปกันต่อฝากกันหน่อยนะครับสำหรับกลุ่มเรื่องมวยปล้ำ Supporter แน่นอนว่าช่วงนี้กำลังเข้าสู่ช่วงบรรยากาศของศึก Royal Rumble ก็จะมีการเขียนถึงเรื่องเนื้อเรื่องของช่วงศึก Rumble อยู่เหมือนกันนะเนื้อเรื่องใหญ่ที่ผมเขียนเอาไว้ ซึ่งกำลังจะเขียนตอนจบอีกสองตอนในวันนี้นะ ก็คือเนื้อเรื่องของจอห์นซีนาและ เอ เจ Styles ทำไมคู่นี้ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบหก เข้าปี สองพันสิบเจ็ด ถึงเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะที่ปูไปสู่การที่จอห์นซีนาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ สิบหก เกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างทาง Beat Up จอห์นซีนาจำได้ไหมแมตช์ใหญ่ในอ่า Money the Bank Summer Slam เกิดอะไรขึ้นก่อนนั้น ผมเจาะลึกให้หมด ครบถ้วนนะ เพราะตอนนี้ก็เขียนมาทั้งหมด หก ตอนแล้ว คือถ้าเขียนจบก็คือ แปด ตอน เรียกว่าเจาะทุกเรื่องทุกราวที่ถูกเล่าในเนื้อเรื่องของสองคนนี้ ใครสนใจอยากอ่านก็สมัครเข้ามาได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวัน นะ แล้วก็ตอนนี้จริงๆยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น เพราะโปรโมชั่นจะหมดในวันพรุ่งนี้ นะ แต่โปรโมชั่นคืออะไรก็ทักมาถามใน inbox ได้นะครับ นะตามนี้เนี่ยจะมีเรื่องอื่นด้วยนะครับ ทั้งเรื่องราวข่าวสารต่างๆ หรือว่าเจาะลึกเบื้องหลังต่างๆ ย้อนไป อี ซี ดับเบิลยู ของ Paul Heyman มีใครที่ถูกวางเป็นตัวสำคัญบ้าง อ่า นะ หรือว่า อ่า ย้อนรอย โกเบิร์ก ทุบกระจก เกิดอะไรขึ้น เกือบแขนขาดจริงไหม ต้องตัดแขนทิ้งจริงหรือเปล่า หรือเจาะลึกแมตช์ระหว่างเคนนี่โอเมก้ากับเกฟคิดก็มีไว้เช่นกันหลายหลากหลายเรื่องราวในนั้น ใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับ ในกลุ่ม supporter หรือใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาสนับสนุนได้เช่นกันนะครับ ตามนี้นะ ต่อมาอ่ะ นะแต่เรื่องต่อไปเนี่ยน่าสนใจอาจจะเป็น segment เล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่ว่า เพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็เองก็มองข้ามไม่ได้เอามาลงในอ่ะ YouTube พุ่งตรงต้องไปดูเต็มถึงจะเห็น อันนี้เป็น segment หลังฉากที่ปูไปสู่แมตช์สัปดาห์หน้าแต่ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวของเซธโรลลินส์เอาไว้เล็กๆ กับเส้นทางต่อไป กลับมาหลังฉากเซธแบบไปคุยมาแล้วเรียบร้อยกับอดัมเพียสสุดท้ายได้แมตช์สัปดาห์หน้าเซธโรลลินส์เจอกับดรูแมคกินไตร์เป็น WrestleMania Rematch จากปีที่แล้ว big match เลยเจอ week หน้า แต่เซมิเซนเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็บอกกับเซธว่าเอออาทิตย์หลังจากที่ฟังมาแล้วนะอาทิตย์ก่อนแกคงจะรู้สึกแย่มากใช่ไหมถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรบอกได้นะอ่ะเซมิเซนมันก็คนดีใช่ไหม แต่เซธเนี่ยตอบกลับแบบค่อนข้างที่จะแซะแซะหน่อยเพราะว่าไม่ชอบพวกโรมันเว้ยเออนะ เอ้ยว่าไงเซนเออน่าจะเป็นอาทิตย์ที่ดีของแกใช่ไหมล่ะนะพวกแกไงลูกพี่ลูกพี่แกเป็นไง โรมันเรนได้อูลาฟาร่ากลับมา แล้วแกก็ช่วยเขานี่ใช่ไหมเหมือนกับในวอร์เกมนั่นแหละ แล้วไงต่อดีล่ะเพื่อน ช่วยให้โรมันชนะลัมโบ้ไหม แล้วช่วยโรมันเอาแชมป์คืนจากโคดี้ด้วยใช่ปะ เออแต่คุกคิดไปคิดมานะเพื่อนนะ ช่วยตัวเองดีกว่าไอเซนนะไม่ต้องไปช่วยใครหรอกเออและเซตก็เดินจากไป ซึ่งจริงเซมิเซนสัปดาห์นี้เนี่ยมีแมตช์ด้วยก็คือแมตช์เจอกับเดอะมิส ก็ชนะไปไม่ยากเย็นเพราะเดอะมิสมันอ่อนนะนะเออ ซึ่งจริง segment ที่ทำให้คู่นี้เกิดขึ้นเนี่ยสาระสำคัญคืออ่า Wyatt Sicks เนี่ยย้ายไป SmackDown แล้วเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็ไม่มีไรแมตช์ก็ไม่ได้สนุกอะไรนะเออเซมิเซนก็ Helluva Kick แล้วก็ Blue Thunder Bomb ชนะไปได้ นะทีนี้อ่ะมาสาระสำคัญอีกแมตช์หนึ่งก็คือ แมตช์ของเพนต้าเออนะ The Worst Kept Secret คืออะไรคือเป็น เป็นการเป็นความลับที่เก็บไม่อยู่ที่สุดและในโลกใบนี้เพราะว่าอะไรถ้าใครได้ติดตามแต่เมื่อคืนนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ลงเลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Shop ขายเสื้อขายหน้ากากของเพนต้าตั้งแต่เพนต้ายังไม่เปิดตัว เออเอาตังก่อนนะพูดตรงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะเออเอาตังก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่าแมตช์เนี้ยอ่ะ debut match ของเพนต้าเนี่ยเจอกับแชดเกเบิลแน่นอนแชดเกเบิล ฝีมือสุดยอดอยู่แล้วเพนต้าก็เก่งนะแมตช์ก็เลยออกมาดีจริงจัง เพนต้าเนี่ยโดนในภาพเนี่ยแหละ German suplex กันกับขอบเวทีเจ็บปวดกันไป หรือว่า Mexican Destroyer จริงก็คือ Canadian Destroyer นะ แล้วก็ระหว่างแมตช์อ่าเพนต้าเจอเกเบิลหักขาก็มีใช่ไหมก็เจ็บขา sell ขากันไป สุดท้ายเพนต้าสามารถที่จะหักแขนพลิกกลับจาก ankle lock เนี่ยนะมาหักแขนเป็นท่า sacrifice ก็คือท่าที่จริงๆผมว่าเป็นท่าหนึ่งที่ทำให้อ่าเพนต้าดังขึ้นมาตอน Lucha Underground ด้วยซ้ำนะ ดึงมาใช่ไหมมันปกติแบบดึงแบบหักเพื่อให้ยอมแพ้แต่นี่มันคือหักแขนไปเลยเออก่อนที่จะใส่ท่าไม้ตายก็คือ Penta Driver หรือก็คือ Made in Japan นั่นแหละนะกดนับสามทำให้ทางฝั่งของเพนต้านั้นสามารถที่จะชนะไปได้ในแมตช์เปิดตัวของตัวเองแมตช์ดีนะผมดูสดเลยเออแมตช์นี้เปิดดูสดสดเลยนะซึ่งหลังแมตช์เพนต้าเนี่ยให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าผมรู้ว่านี่คือยุคใหม่ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ใช่ไหม Netflix เนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นยุคใหม่ของเพนต้าด้วยเหมือนกัน Cero Miedo อ่า Cero Miedo นี่ก็คือ Zero Fear นะหรือก็คือไร้ซึ่งความเกรงกลัวอ๋อสำหรับเพนต้าแน่นอนว่าได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีสำหรับเพนต้านะผมว่าดีกว่าที่หลายคนคาดด้วยซ้ำนะแต่วันนี้ก็มาที่แคลิฟอร์เนียเนาะก็ดูจะเป็นคือจะเหมาว่าเป็นบ้านของ Lucha Underground ก็ได้นะเออถ้าถ้าถ้าใครเคยดูในยุคนั้นนะนะแต่ผมไม่รู้ว่าเราควรจะคือไม่รู้ว่าคนที่ดู Lucha Underground มีเยอะแค่ไหนไงแต่ถ้าใครเคยดูเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะในในในใต้คลิปเนี่ยนะครับแต่โอเคการมาของเพนต้าเสียงตอบรับดีมากแต่ไม่ได้ดีกับทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพนต้าตามรายงานข่าวที่ออกมาภายหลังเนี่ยบอกว่า segment เพนต้าเนี่ยยาวเกินกว่าเวลาที่ถูกกำหนดไว้ในตอนแรกซึ่งรายงานสองเจ้าเลยไมค์จอห์นสัน พี ดับเบิลยู Insider แล้วก็ไบรอัน อัลวาเรสจาก Wrestling Observer นะครับรายงานเนี่ยบอกว่าแน่นอนนะผู้บริหาร happy เพราะว่าเสียงตอบรับค่อนข้างดีคือคุณไปดูเลยโซเชียลมีเดียคลิปของเพนต้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปคลิปสั้นอะแตะล้านแตะล้านแตะล้านโอ้โหอย่างเดือดบอกเลยถูกไหมฮะหรือว่าหลายๆอย่างเสียงตอบรับในสนามก็ดี reaction ดีต่างๆนานาแต่พอแมตช์มันยาวกว่ากำหนดหรือให้สัมภาษณ์นานเกินกว่ากำหนดไว้ทำให้ศึกรอเนี่ยก็จะไม่ต้องตัดเวลาของนักมวยปล้ำคนอื่นลงทำให้มีนักมวยปล้ำบางคนหลังฉากนั้นไม่พอใจกับเหตุการณ์นี้ก็แอบมีดราม่าเล็กๆแต่ผมว่าพอบรรยากาศภาพรวมมันดีเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องรอติดตามแต่นั่นแหละอันนี้ชัดเจนว่าเพนต้าก็คือเกินเวลานะจ๊ะเออประมาณนี้อ่ะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะครับเชมัสเอาชนะลุดวิกไกเซอร์ไปได้ด้วย Brogue Kick ไม่มีอะไรมากแต่ว่าสำคัญก็คือว่าหลังแมตช์นะเชมัสไปเผชิญหน้ากับบอนเบรเกอร์ที่มานั่งนั่งดูข้างเวที นะครับ ก็คือแชมป์อินเตอร์คนปัจจุบันนะเผื่อลืมนะ <laughs> ผมไม่ได้โผล่มาหลายอาทิตย์แล้ว เออใช่ไหม เออแชมป์อินเตอร์นะ เอออันนี้ในเรื่องแชมป์อินเตอร์ เออต่อมาในเรื่องแชมป์โลก อ่าจริง Gunther เนี่ยโผล่มาคนเดียวก่อนแล้วก็บอกว่า สัปดาห์ก่อนผมก็ติดตามนะ รอทาง Netflix เนี่ย moment ยิ่งใหญ่มากมาย น่าสนใจแหละ เออ นะ แต่ว่าบนเวทีอ่ะ เรื่องของมวยปล้ำบนเวทีอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ นะ เออ นอกจากผมเนี่ยควรจะมีนักมวยปล้ำที่เติมเต็มความคาดหวังของแฟนมวยปล้ำได้ ดูสิ สนใจกันแต่ดราม่า นะศึกชิงหัวหน้าเผ่าอย่างนี้ศึกชิง the best in the world อย่างนี้ ใครละแคร์ ทุกคนเนี่ยควรแคร์กับสิ่งที่ เป็นในตอนนี้ก็คือเข็มขัดแชมป์โลก World Heavyweight และจากนั้นเจอุโซออกมา เจอุโซก็พูดว่าเฮ้ยอยากให้มีคนสนใจแชมป์โลกเหรอเฮ้ยผมนี่ไง Main Event เจอุโซงั้นขอท้าเจอเลย Saturday Night Main Event ครั้งต่อไป เออ Gunther ก็ เล่นเลยล่อเลยเกมจิตวิทยามาเต็ม เฮ้ยเจ ฉันรู้นะว่าแกเก่งอะ แต่แกมันคนละชั้นกับฉันว่ะ ฉันรู้ว่าแกเป็นพวก entertainer สายบันเทิงใช่ไหม แต่เมื่อขึ้นปล้ำเนี่ย ฉันจะทำให้แกได้รู้ความจริง แกคือนักมวยปล้ำสาย tag team ที่เก่ง และแกไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฉัน สำหรับแก Main Event คือชื่อเล่น สำหรับฉัน Main Event คือที่ที่ฉันควรจะอยู่ ฉันขอแนะนำให้แกเนี่ย ไปคิดดูดีๆก่อนนะอ่ะและ Gunther ก็เดินลงจากเวทีไป ทีนี้เจก็คิดไปคิดมาคว้าไมค์พูดขึ้นมาบอกว่า เออ เขาเก่งกว่าฉันคนนั้นคนนี้เก่งกว่าฉัน บางทีฉันไม่ควรมาตรงนี้นะฉันแค่นักมวยปล้ำ tag team ฉันก็เคยกลัว ที่จะเดินออกมาทำด้วยตัวคนเดียว ฉันมาเพื่อเรียกร้องความเคารพ Main Event ที่ถึงนี้ Gunther แกจะต้องเคารพฉันและฉันจะชนะแกเอาแชมป์โลกมาให้ได้ และถ้าทุกคนอยากให้เจอูโซเป็นแชมป์โลกงั้นเรามา yeet เออแต่ผมก็ no yeet อ่ะก็เป็นแมตช์และการชิงแชมป์โลก World Heavyweight นะใน Saturday Night Main Event ตอนถัดไป ก็จะมีช่วงก่อน Royal Rumble เนาะอ่ะรอติดตาม Main Event เจอูโซชิงแชมป์โลกกับ Gunther นะครับ แล้วก็จะมีคลิปโลแกนพอลอ่ะประกาศมันไม่มีอะไรมากก็คือแบบว่าจะฝึกหนักนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออแล้วก็ตอนนี้มีแต่คนอิจฉาเขานะแต่ตอนนี้เขาเนี่ยกำลังตั้งเป้าจะเป็นตัวท็อปของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพราะเขาโฟกัสหลักอยู่ที่นี่แล้วอืม นะอ่ะเราข้ามมาสู่แมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Lyra Valkyria เจอกับดาโกต้าคาย บอกเลยว่าพอเจอ spot ใหญ่ในภาพเนี่ยผมเปลี่ยน mood ทันที เพราะอะไรเพราะนี่คือ superplex คือแค่ suplex อัดขอบเวทีนี่ก็หนักแล้วถูกไหมแต่เจอข้ามไปขั้นหนึ่ง superplex จากขอบเวทีลงอัดกับพื้นโอ้โหดังแอ๊กหนักมาก big bump จากดาโกต้าคายนะจังหวะนี้แล้วก็แน่นอนว่ามันกลายเป็นเรื่องราวหลักที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้เพราะว่าดาโกต้าคายเนี่ยจากจังหวะนี้เสร็จปั๊บเป็นไงเจ็บหลังคือพยายามสู้แหละอาจได้กลับมาถีบนู่นนี่นั่นนะตามสไตล์กัปตันทีมคิกใช่ไหมแต่ว่าก็เจอ Lyra Valkyria เล่นงานที่หลังอย่างต่อเนื่องในแมตช์ก็จะมีอย่าง surfboard อย่างนี้ใช่ไหมหรืออย่างในภาพก็จะเป็น Liger Bomb นะ sit down powerbomb มาแหละเออนะครับแล้วก็จริงช่วงท้ายเนี่ยดาโกต้าได้ใส่ Chiropractor อ่าก็ยังไม่ไม่ชนะใช่ไหมแล้วก็ได้ใส่อ่า Go to Kick ทำให้ตายแต่ไลล่ากลิ้งตกเวทีไปซะก่อนกว่าจะลากขึ้นมาสุดท้ายเจอไลล่าพลิกจังหวะนิดเดียวนิดเดียวครับใส่เป็น Nightwing ถ้าไม่ตายจากกดนับสามทำให้ไลล่าวาคิเลียกลายเป็นแชมป์หญิงอินเตอร์คนแรกในประวัติศาสตร์กันไปก็ต้องใครเป็นแฟนคลับอ่าดาโกต้าก็เชียร์กันต่อไปเพราะว่าดาโกต้าในมือทิปเปสก็ประมาณนี้แหละเออชอบวางไว้ตัวแบบระดับกลางๆใช่ไหมแล้วก็ดันไม่ค่อยสุดแต่ผมว่าแชมป์อินเตอร์ในอนาคตเนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับดาโกต้าไครอติดตามแต่ว่าคนแรกปูมาแล้วใช่ไหมรอบรองอุตส่าห์เอาใครมาให้อีโอมา job ให้ไลล่าวาคิเลียก็ต้องเป็นไลล่าชนะนะก็เข้าใจได้มันล็อกมาแล้วเออล็อกมงล็อกมงอ่ะตอนนี้จากนี้ก็ขอให้ไลล่าโชว์ฟอร์มนะโชว์ของกันหน่อยละกันนะสำหรับการถือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเพราะเธอก็ประกาศว่าจะเป็น Fighting Champion จากนี้นะครับต่อมาก็จะมี segment ฝั่งหญิงซึ่งผมว่าก็งงๆมันงงๆอ่ะเออมันดูไม่มีอะไรครับเพราะว่าลีอาเนี่ยมาประกาศฉลองแชมป์เพราะเพิ่งได้แชมป์จากลิฟต์มาแต่คนที่มาขาดแต่ด้านเป็นนายอาแจกซะงั้นแล้วนายอาแจกก็มาประกาศว่าจะชนะ Rumble แล้วก็มีไปด่าเบลลี่ที่จริงๆวันนี้ที่ซานโฮเซ่ก็คือบ้านเบลลี่นะเออก็แค่แค่มาดูเฉยๆก็มีการฟาดปากกันเล็กน้อยสุดท้ายก็ตีกันนะนายอาแจกก็อัดหมดสุดท้ายก็โดนเขาเขาลุมอัดเออนี่ก็งงๆกันไปเออผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะยัดเข้ามาตรงนี้นะเออประมาณนี้อ่ะรอติดตามกันต่อแล้วกันนะว่าเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไปอ่าทีนี้ข้ามมาสู่คู่เอกนะแมตช์ที่ก็ควรจะเป็นตอนจบแล้วแหละสำหรับเดเมียนพรีสต์แล้วก็ฟินแบลเลอร์นะสู้กันมาอย่างยาวนานนะ Street Fight นะครับสู้กันให้สมชื่อ Street Fight อาวุธมีและก็มีพาทัวร์ด้วยอ่าตามสไตล์นะพี่ฟินเนี่ยอัดก่อนเลยตามในภาพก็คือเอาเคนโดมาตีจากนั้นก็ลากกันไปตีกันรอบเวทีใช่ไหมมีถังขยะตีแล้วพี่ฟินดันไปโดน Falcon Arrow ของอ่าเดเมียนพรีสจากข้างบน คนดูชั้นบนเนี่ยเออ ใส่ลงมาอัดกับโต๊ะข้างล่างตู้มเข้าไปโอ้โหพี่ฟินเรา ถึงกับ ถึงกับใส่ปลอกคอ เฝือกใส่เฝือกใส่เขาเรียกว่าอะไรวะเออที่ใส่คออ่ะเออ นั่นแหละตามนั้นแล้วก็สภาพค่อนข้างแย่ นะดูแล้วน่าอนาจใจ น่าสงสารเหลือเกินพี่ฟินเรา นะแต่ ความอนาถมันไม่ได้จบเท่านี้เพราะว่าขนาดโดนอัดหนักขนาดนี้นะโดนหามขึ้นเปลเตรียมส่งโรงพยาบาล พี่ฟินก็ยังโดนโดนลากมากระทืบต่อคือจริงจังหวะนี้เนี่ยฮากว่านั้นเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้พีกระทืบอัดอัดทุบๆเสร็จ ผลักเตียง อัดเวทีพี่ฟินกระเด้งกระเด้งเข้าเวทีไปโอ้โหอย่างกับการ์ตูน เออนะแต่ว่าพี่ฟินก็มีพลพรรค Judgment Day มาช่วย ช่วยพลิกเกม เออมีทั้ง เจ ดี ใส่ moonsault ใช่ไหมมีทั้งคาริโต้ใส่ Backstabber และไอ้พวกกิกกี้ Judgment Day ก็ลากพี่ฟินขึ้นเชือกมาถอด อ่าถอดเฝือกที่คอเรียบร้อยพี่ฟินกระโดดใส่ Coup de Grâce ตู้มเข้าไป แต่ขนาดลุมขนาดนี้ก็ทำอะไร Damian Priest ไม่ได้ ยัง kick out ได้เก่งสุดๆนะก่อนที่ Judgment Day จะโดนเคลียร์ทิ้งโดย War Raiders แชมป์ tag team มาช่วยพรีสเนาะเขาพวกเดียวกัน ทีนี้เหลือตัวตัวแล้ว เฮ้ยสู้ไปสู้มาเฮ้ยเหมือนพี่ฟินจะเก่งเว้ย กระโดดเหยียบ Coup de Grâce เว้ยเฮ้ย เฮ้ยเชียร์ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเหยียบไอพีทอัดโต๊ะเฮ้ยเชียร์ขึ้นมาเนี่ย ทำไมทำมา <laughs> พี่ฟินเจอเจอพุ่งไปอัดเจอไอพีทพุ่งอัดพี่ฟินกระแทกกับที่กั้นคนดูพังไปฝั่งหนึ่ง แล้วก็เจอ Razor's Edge Slam อัดกับโต๊ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Sound of Heaven สามท่าตูมตามตูมตามพี่ฟินกูนอน ตายแง่เก๋เรียบร้อยจับกดนับสามก็เป็น Damian Priest ที่ชนะไปได้ในแมตช์นี้ซึ่งก็น่าจะจบเรื่องราวอันยาวนานของทั้งคู่ได้แล้ว นะจ๊ะตามนี้ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับศึกรอนะทาง Netflix ใครยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูได้ หรือใครอยากที่จะฟังก็มาฟังกันได้ในนี้นะจ๊ะแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนกันได้ในนี้นะครับนะก็มีเรื่องราวมากมายในนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันจริงผมเขียนมา น่าจะ ตอนนี้น่าจะหกร้อยได้แล้วมั้งคือมันเยอะมากคือผมเขียนวันละสองเรื่องสองเรื่องใช่ไหมตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะเออก็จะยาวมาถึงตอนเนี้ย เยอะมากนะในคลังเนี่ยมีเรื่องเล่ามวยปล้ำเยอะมากอันนี้แค่ตัวอย่างนี่คือเรื่องที่เขียนใหม่ๆเรื่องล่าสุดเรื่องก่อนๆหน้าเนี่ยมีมากมายเยอะแยะมากมายใครสนใจอยากอ่านอยากย้อนอ่าน เต็มที่เลยนะครับสมัครเข้ามาได้นะจ๊ะแล้วก็คิดเห็นอย่างไรกับศึกรอตอนล่าสุดก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ